สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีครับผม อันพอดีผมว่าสิมาเกี่ยวหญ้าครับ ผมมาแต่เมื่อวานน่ะว่ามาเกี่ยวหญ้า วันนี้พอดีผมมาแล้วผมเห็นอะกล้วย กล้วยสีแดงนะครับกล้วยสีแดง เมื่อวานนี่เขาตั้งอยู่นี่ครับเมื่อวานเขาตั้งอยู่ เขาตั้งอยู่ปากทางนี่เขาตั้งอยู่นี่ นี่เขาตั้งอยู่เขาตั้งอยู่ว่างนี่ตั้งอยู่ว่างนี่ เขาตั้งอยู่ว่างนี่ผมก็นึกว่าเขาสิตัดต้นยูคาตัวนี้ลงผมก็เลยว่าโอ้ บ่แม่นไอ้ เจ้าของไอ้เพิ่นก็คือว่าทางหลวงสิมาตัดต้นยูคาลงบ่ผมก็เลยบ่ ผมก็เลยบ่เกี่ยวอยู่นี่ครับธรรมดาผมสิเข้าไปเกี่ยวอยู่นี่แหละเข้าไปเกี่ยวอยู่นี่ เมื่อวานนี่ผมเตลิดพู้นไปเกี่ยวพู้นครับก็เลยบ่ได้ลงมานี่ บ่ได้เบิ่งว่าอิหยังเขาจังมาตั้งกล้วยนึกว่าเขาสิตัดต้นยูคา นึกว่าแต่เขาสิตัดต้นยูคาพี่น้อง บัดผ่านมามื้อนี้มาเบิ่งจังเห็นครับว่าเขาเปลี่ยนหม้อง เขาเปลี่ยนหม้องแนมเข้าไปตามอันนั้นจังเห็นรถอยู่พู้นครับ รถเกิดอุบัติเหตุพี่น้อง นี่ครับห้อยลงมาจากพี่ละห้อยลงมาแต่พี่ ครับ นี่ครับ ห้อยรถเด้ครับ ที่ที่ส้นที่กิ่งมานี่ อันที่หญ้าหญ้าลูบๆไปนะครับหญ้าลูบๆไปแล้วก็ไปถือก้อนหินคืออยู่พุ่นครับแล้วกระโดดข้ามไปพุ่นครับพี่น้อง กระโดดข้ามมาพี่เลยครับพี่ นี่ครับห้อยห้อยไปเนี่ยห้อยไปห้อยกิ่งไป เป็นห้อยหญ้าห้อยห้อยหลูไปเลยครับห้อยหลูไป พูนครับพี่น้อง อ่า นั่นแหละครับผ่านนั่นไปเลยลอยลอยข้ามนั่นไปเลย เห็นเห็นเป็นร่องไปเลยครับเห็นเป็นร่องไปเลย ก็สิเห็นรถอยู่พุ่นครับพุ่นพูนรถอยู่พุ่น ให้พี่น้อง เห็นรถอยู่ว่างหันรถอยู่ว่างหัน รถรถเด้ครับรถขาวๆรถขาวๆไอ้รถขาวๆครับสีสีขาวๆเทาๆครับผมพี่น้อง กะมามาคักมาแน่พี่น้องน่าน่าจะมาเร็ว เมื่อวานเนี่ยผมบ่ได้สังเกตว่าเอ้าเขาเอากล้วยมาตั้งเฮ็ดหยังไว้ มื้อนี้เขาเขาเปลี่ยนหม้องมาตั้งอยู่พี้ครับ ก็เลยเห็นว่าเขามาตั้งไว้บ่ทันได้บ่ทันได้กู้รถขึ้นมาเนาะครับพี่น้องเนาะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย พี่น้อง จักว่าผู้ขับจะเป็นจั่งใดแหน่ล่ะพี่น้องเอ้ย หวังว่าสิปลอดภัยเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยพี่น้อง หลูบมาหมดเลยเด้พี่น้อง หลูบมาหมดเลยครับหลูบมาหมดเลยตำกิ่งไม้กิ่งไหลหลูบมาตั้งแต่พุ่น มาฮอดพี่ ตำมานี่ น่าจะลอยข้ามอันนี้ไปครับ ตำนี่แล้วน่าจะลอยลอยข้ามอันนี้ไป ตกอยู่พุ่นครับตกอยู่พุ่น ครับบ่ทันได้ บ่ทันได้อ่า กู้รถออกไปครับเพราะว่าเนาะมันเป็นป่ารกจักหน่อยครับก็น่าจะมีรถอิหยังรถเครนมาลงนี่ครับที่เขาเอาตั้งกล้วยไว้น่าจะไปกู้นี่พี่น้องเอ้ยก็หวังว่าผู้ขับสิบ่เป็นหยังเนาะครับเนาะก็ช่วยเหลือคนไปแล้วล่ะครับแต่ว่ารถก็ยังบ่ทันได้กู้เข้าไปโอ้เมื่อวานผมก็ยังงงอยู่ว่าเอ้าเขาเอากล้วยมาตั้งเฮ็ดหยังปลอดภัยเด้อคนขับก็ได้พี่น้องพ้องไป โอ้ก็สิเจ็บอยู่แหละครับพี่น้องเอ้ยก็หวังสิบ่ถึงกับเสียชีวิตเนาะขอให้ปลอดภัยเถอะครับแต่ว่ารถรถก็ม้างหลายเติบอยู่พี่น้องเอ้ยก็น่าจะรอกู้น่าจะรอกู้เนาะพี่น้องเนาะนี่แหละครับเพราะว่าถูกนี่แล้วก็ลอยลอยข้ามไปเลยอ่ากระจกกระจึกอิหยังแตกนะครับลอยข้ามไปพี่น้องเอาส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้ออ่าผมก็เลยสิกล้ามาเกี่ยวหญ้าบ่แม่พี่น้องก็หวังว่าเพิ่นสิบ่เสียชีวิตเนาะพี่น้องเนาะเนาะเมื่อวานนี่ก็ผมก็บ่รู้ว่าเป็นหยังเขาเอากล้วยมาตั้งพอแต่เห็นมามื้อนี้เห็นรถเห็นรอยรถลงพี่น้องเอ้ยแตกมาพี่แล้วเนี่ยอุบัติเหตุพี่น้องอย่าขี่หลายอย่าขี่เร็วหลายเด้อพี่น้องเด้อผมก็ซุมื้อนี้ผมก็ไปไสแต่ก่อนผมก็บิดสุดสุดไมล์กันล่ะครับว่าแต่มอไซค์ว่าแต่รถใดผมเหยียบผมก็คักคือกันแต่ก่อนแต่ว่าซุมื้อนี้ผมผมบ่เอาเด้อพี่น้องผมย้านอายุหลายแล้วมันคนเรามันเวลามันอันนี้มันสติมันบ่อยู่กับเนื้อกับตัวตัวเวลามันเสียหลักหน่อยหนึ่งมันประคองรถบ่ได้พี่น้องโอ้คันเขาบ่เปลี่ยนกล้วยมาตั้งนี่ผมก็บ่รู้ว่าว่ามีอุบัติเหตุรถอยู่นี่เนาะเอาพี่น้องไปๆผมไปธุระก่อนบัดนี้ผมสิเข้าอำเภอครับอาจสิไปอำเภอไปไปหาเติมน้ำมันรถแล้วก็ไปนี่พี่น้องหากับข้าวกับน้ำมากินพี่น้องเอ้ยเอาส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวสิไปก่อนพี่น้องไปเฮ็ดธุระเจ้าของก่อนเนาะอยู่นี่ก็เดี๋ยวเพิ่นก็สิมากู้เองเพิ่นดอกพี่น้องผมครับผมสวัสดีครับ